บริเวณพระระเบียง พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา สมัยสุโขทัย กล่าวกันว่าเป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่งดงามที่สุด ด้วยเส้นสายที่อ่อนช้อย ด้วยพระภูษาที่แนบพระองค์ และด้วยพุทธลักษณะของมหาปุริสลักษณะ ที่ท่านพุทธทาสภิกขุได้กล่าวว่า เป็นลักษณะที่สะท้อนถึงมารยาทอันละเอียดประณีตของพระพุทธเจ้า เป็นลักษณะทางกายทางวาจาถูกต้อง บริสุทธิ์น่าเลื่อมใส สัญลักษณ์ของพระพุทธรูปองค์นี้ พระหัตถ์ข้างซ้ายยกขึ้นเสมอพระอุระ ปลายนิ้วจีบเป็นวงกลม หมายถึงการแสดงธรรม ที่หมายถึงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ส่วนพระพุทธรูปปางนี้องค์อื่นจะยกพระหัตถ์ขวา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย